สวัสดีครับก็ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ติดตามเพจนะครับ Limitless Copy Trade by Thaivestor นะครับผมรบกวนฝากติดตามด้วยนะครับในวิดีโอนี้ก็จะมาสอนขั้นตอนนะการสมัคร Copy Trade นะครับว่าต้องเข้าลิงก์ไหนอะไรยังไงบ้าง ก็เราเข้าไปที่โน้ตของกลุ่มนะครับโน้ตของกลุ่มจะมีการ mark ไว้เยอะเลยนะครับเนี่ยตรงนี้เขาเขาที่เขาก็เอามา mark ให้ด้วยจริงๆผม mark ไว้ให้แล้วเนาะ ไว้ให้เยอะมาก ก็ ลิงก์แรกนะครับที่ต้องเปิดคือลิงก์นี้ครับ กดเข้ามาที่ลิงก์นี้นะฮะ มาที่ลิงก์นี้นะฮะเพื่อที่จะสมัครพอร์ตครับ พอสมัครพอร์ตเสร็จแล้วนะครับหลังจากสมัครพอร์ตในลิงก์นี้เสร็จแล้วนะฮะ เอาชัวร์นะครับกลัวหลุดลิงก์ใครที่จะมาร่วมงานสายงานเดียวกับผมนะครับกลัวหลุดลิงก์นะครับใส่เลขนี้ไปครับ แปดหกห้าหกสี่แปดครับแล้วก็กด Open เลย ที่เนี่ยต่อไปครับกดไทยแลนด์ปุ๊บ เขาจะให้ใส่ชื่อนะฮะ ใส่ชื่อ ใส่นามสกุลนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ผิด นามสกุลอยู่ตรงนี้อันนี้ชื่อกลางนะครับ วันเกิดนะฮะขออนุญาต พอดไว้นิดนึงนะครับขอพอดไว้นิดนึง อ่าเมื่อใส่เดือนเกิดและกด next แล้วนะครับก็จะได้หน้านี้นะครับเปิดเป็น เอ็ม ที โฟร์ MetaTrader สี่ นะครับเป็นเซนนะครับเป็นเซน ยู เอส ดี เซนนะครับแบบนี้นะ แล้วกด next ก็ต้องใส่เลขบัตรประชาชนนะครับให้อัปโหลดบัตรประชาชนให้ confirm ตัวตนนะครับพอ confirm ตัวตนเสร็จนะครับพอ confirm ตัวตนเสร็จนะครับก็จะสามารถใช้ Account ได้แล้ว นะครับหลังจากอัปโหลดทุกอย่างเสร็จนะครับเขาก็จะขึ้นตรงนี้สามารถฝากเงิน Deposit Now ได้เลยนะครับผ่านไทยแบงค์นะครับผ่านไทยแบงค์ตรงนี้นะฮะเลือก Account ตรงนี้ไม่มี Account นะครับพอได้ Account มาแล้วก็เลือก Account นะครับฝากจำนวนเงินสมมุติเป็นเซนนะครับก็เริ่มต้นที่หนึ่งร้อย หนึ่ง หนึ่งร้อยเหรียญก็คือ หนึ่งหมื่น เซนนะครับก็พิมพ์ไปว่า หนึ่งหมื่น เซนเขาก็จะขึ้นราคามาเงินบาทสามารถสแกนผ่าน คิว อาร์ Code ได้ครับนะครับตัวนี้นะครับพอฝากเงินอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับเราเอาเลข เอ็ม ที โฟร์ นั้นนะครับเอาเลข เอ็ม ที โฟร์ นั้นนะครับไปสมัครนะครับ ไปสมัครในตัวลิงก์สมัคร Copy Trade ตรงนี้นะครับซึ่งตัวคูณหนึ่งของเรานะครับ อยู่ที่หนึ่งร้อยเหรียญนะครับ คูณ ตัว สาม ทองนะครับ run run กับทอง ยู เอส ดอลลาร์ทองยูโรทองออสเตรเลียนดอลลาร์นะครับสามตัวนะครับ ทุนขั้นต่ำอยู่ที่ ร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับ ก็กดสามารถกดเข้ามานะครับ กดเข้ามาที่ลิงก์นี้นะฮะ แล้วก็สามารถนะ กดเซิร์ฟเวอร์ของคุณนะครับ แล้วก็ใส่ เลขพอร์ตกับรหัสพอร์ตที่เขาส่งให้คุณในอีเมล กดล็อกอินเข้าไปนะครับ กดล็อกอินเดี๋ยวผมจะล็อกอินให้ดูและให้ดูว่าข้างในทำยังไง ตั้งยังไง โอเคไหมนะครับ สักครู่หนึ่งครับ พอเข้ามาหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นพอร์ต Copy ของผมนะผม Copy ตัวเองด้วยนะครับ ก็ อันนี้ไม่กี่วันเนาะผมเริ่ม Register เมื่อสองวันสองวันที่แล้วนะครับสองวันที่แล้วกำไรไปประมาณ เกือบหกเปอร์เซ็นต์นะครับเกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์กว่าๆนะครับ เพราะว่า ร้อยห้าสิบ เหรียญคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์อันนี้ฝากไป ร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับ ตรงนี้ที่ผมจะให้ตั้งก็คือกด subscription strategy นะครับ กด edit นะครับ แล้วเลือก multiply หนึ่ง อย่างเงี้ย คือจะออกเท่ากับ port master เลย ก็เหมือนเราเอากันกันทุน ร้อยห้าสิบ ไว้เพื่อตรงนี้โดยเฉพาะนะครับ หรือว่าหรือว่าเนาะ ถ้าเราจะมีกันทุนไว้สัก สามร้อย เหรียญเราก็สามารถเป็น multiply สอง เราสามารถเอาพอร์ตใหญ่พอร์ตเดียวแล้ว copy หลายหลายตัวได้นะ แต่เบื้องต้นก็ทำแบบนี้ได้ หรือ auto scale เลือกตรงนี้เขาจะตั้งมาให้เป็น equity นะครับ เปลี่ยนให้เป็น balance พอเปลี่ยนให้เป็น balance เสร็จก็ save change ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้ balance มันเยอะ ผมก็เลยต้องใช้เป็น multiply หนึ่ง เพื่อแยกไปว่าตัวนี้จะ copy แค่ เท่าที่มี ร้อยห้าสิบ เหรียญ เข้าใจความหมายผมนะ เสร็จแล้วกด action ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ที่เป็น suspended นะครับ ตอนแรกก็จะเป็น active ถ้ากด active ตรงนี้นะครับ ก็จะเริ่มทำงาน copy new position เริ่มเมื่อไหร่คือเริ่มนะครับ ดูตรงนี้ง่ายๆนะครับพอเสร็จแล้วก็กดข้างบน log out log out เรียบร้อย การ copy trade